ครับ ก็สวัสดีตอนเที่ยงๆ ครับผม สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มารอดักหนูตั้งแต่เที่ยงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ทางดักบ่วงนี่มันหายากครับผม ส่วนสิเห็นเนาะครับเนาะ ก็เลยออกมาแต่เว็นเลยนะครับ มื้อนี้กับบ่วง 50 หลังนะครับ อ่ะ ลองเลาะเบิ่งนะครับผม ช่วงนี้ข้าวในนามันเหลือหลายอยู่นะครับผม หนูมันก็กระจายอยู่ทั่วแล้วครับผม สิตามโตมันยากแน่จักหน่อยนะครับ อ่ะ สิลองเลาะเบิ่งนะครับ มื้อนี้ว่าสิมีหม่องดักบ่นะครับ แดดฮ้อนเลยนะครับผม ช่วงเที่ยง แต่ว่าตอนเช้าอากาศหนาวนะครับผม แต่ว่าสวยๆ มานี่ก็ฮ้อนคือเก่า ไคแน่แต่มีลมนะครับผม ลมแฮง อ่ะ ลองเลาะเบิ่งตามนี่ล่ะ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับผม ฮอยหนูติเนี่ย ฮอยหนูครับผม โอ้ หมาขวดบัดใด อันนี้หนูกัดหญ้าติเนี่ย หนูน่าจะกัดข้าวมากิน โอ้ เพียทางมันพี่น้องครับผมเบิ่ง โอ้ดะ อุ้ย ผมว่ามีโตนะนี่ นี่ครับทางเที่ยวหนู เหยียบหญ้าไปใหม่ๆ นะครับเนี่ย คิดว่ามีโตครับ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับผม ถ้าเพิ่นบ่ไปกินก่อน เอ้า ดินแข็งเนี่ย เป็นถนนครับหม่องนี่ อ่ะ แดดมันจ้าเนาะครับเนาะ แนมเห็นบ่คักปานใด พุ้นน่ะ ทางหนู หูนะครับผม นี่แล่นลงไฮ่นานี่อีกนะครับผมเนี่ย อ่ะ ดักเลยนะครับผม ดักไว้แต่เว็นก็ดีนะครับผม ดักบ่วงเนี่ย เพราะว่ากินเหงื่อกินกายเฮาสิได้หายเนาะครับเนาะ ตากแดดตากลมนะครับ ผมสังเกตว่าดักแต่เว็นนี่สิถืกดีนะครับ ถืกดีกว่าเฮามาดักช่วงแลงๆ ค่ำๆ นะครับผม เอ๊ะ นี่ทางแล่นลง อ๋อ สิหมานบ่พี่น้องครับผม นี่ครับผมทางมัน ดินแข็งนะครับ ปักเยียงๆ ไว้ นี่อีกฮูหนึ่งครับผมเนี่ย ทางออกคือหลายแท้ หนูคนละตัวหรือว่าตัวเดียวกัน คือหลายฮูแท้ โอ้ย ดินแข็งโป๊กนะครับผม เป็นถนน แสงมันจ้าครับผม บ่ค่อยเห็น นี่ครับผม เห็นโมนอกโลกอยู่นี่บ่ครับ ทางหนูแล่นนะครับ มันแล่นข้ามคันนาครับเนี่ย มีหลายปล่องครับผม บ่แน่มันหนูอาจจะเป็นหนูหลายตัวก็ได้ครับ เอาละ นี่ครับผม ฮูหนู ช่วงนี้มันเฮ็ดฮูจังซี่ครับผม <laughs> ผู้ใดสิไปแนมเห็นพี่น้อง คันนาหก แนมยากครับ อันนี้บ่วงผมสองหลังนะครับ มันมีออกซ้ายขวานะครับเนาะ ก็เลยดักไว้นะครับ หายากเติบแล้วฮูแบบนี้ เบิ่งฮูเปียวนะครับผม มาพีเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะ เกลี้ยงบ่ครับผม เกลี้ยงๆ เลยเนาะครับเนาะ ไปสิหาเห็นครับเนี่ย เฮ็ดฮูอยู่แบบนี้ มันยังบ่ทันได้ขุดขุยนะครับหนู เหมือนกับว่ามันกำลังย้ายถิ่นย้ายฐาน อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ของแท้พี่น้องครับผม พุ้นน่ะ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ขุยหนู ดักหน้าขุยเลยนะครับผม เอา ลองเบิ่ง มันแล่นมานี่ครับ ทิ้งคันนาเลยนะครับเนี่ย เอาบ่วงลุมไว้ครับผม ขุยหนึ่งนี่ประมาณห้าหลังหกหลังนะครับผม อยู่แถวๆ กันนี่มีสองขุยครับ พูนขาวๆ อยู่พูนเห็นปะ ขุยหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิเรียบร้อยบ่พี่น้องครับผม มีโตแน่นอนครับ สองฮูนี่ ครับ ใส่บ่วงเสร็จเรียบร้อยครับผม มื้อนี้ใส่แล้วแต่เว็นนะครับ 4 โมงกว่าๆ นะครับผม บ่วง 50 หลังใส่เบิดเลยนะครับ เพราะว่าหนูขุยหนึ่งผมดักหลายหลังนะครับผม ดักซ้ายดักขวา ดักหลายทางนะครับ กะว่าบ่ให้พลาดนะครับผม เอา จังใดก็รอลุ้นพี่น้องครับผม รอบหัวค่ำนะครับเนาะ เดี๋ยวที่ถ่ายามอยู่นี่แหละนะครับ รอบหัวค่ำเดี๋ยวไปนั่งเล่นอยู่เถียงห่างนะครับเนาะ ประมาณ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวปูแหงนให้เจ้าที่ก่อนเนาะครับเนาะ จังค่อยสิหมานหนูใหญ่นะครับ อ้าว ลูกหลานหาอยู่หากินมันมาน หนูตัวใหญ่นะครับผม มันมาน จวด หารุ่นนะครับผม ครับผม ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งบ่วงกันนะครับ รอบหัวค่ำ บ่รู้ว่าหนูมันทันได้ออกบ่นะครับผม ลองออกเร็วแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างทางนี่ก่อนเนาะครับเนาะ ข้างทางนี่ บ่มั่นใจคือกันครับ ข้างทางนี่ก็ได้ บ่วงตั้งอยู่สองหลังนะครับ ยังเงียบอยู่นะครับผม บ่ซูนนะครับ รถสิเหยียบบ่เนาะบ่วง บ่วงหาย เสร็จละ เอ้า ใส่หน้าขุยนี่ครับผม บ่วงหายไปแล้ว ใส่น้อบันได อุ้ย นี่ อุ้ย บ่ถืกพี่น้องครับผม หลุด เอ๊ะ หลุดได้จังใด โอ้ มันออกไปแล้วครับ คนละโตเด้ คนละโตกับขุยนี่เด้ ขุยนี่ยังบ่ซูนนะครับ โอ้ย หลุดวะนี่แม่ บ่ติดบ่วงครับ ไปเบิ่งฝั่งทุ่งนานั่นนะครับ มันทันได้แล่นข้ามคันนาบ่ หลังนี่ยังบ่ต่ำนะครับผม นี่ตั้งอยู่ครับบ่วง ไม่ซูน คือเก่าครับ บ่วงอยู่ไสละบัดนี้ หลงคันนาละมั้งนี่ ย่างมาไกลแล้วเด้นี่ โอ้ย หลงคันนาอีหลี อยู่คันพู้นนะครับผม หลังนึงอยู่นี่ บ่มาครับ คือเงียบแท้ บ่วง ยังบ่ออก นี่ครับ ขุยมัน ออกไป ยังบ่ออกครับ ยังบ่ออกจากฮู ยังบ่ออกเนาะครับเนาะ เรียบร้อยดีครับบ่วง ยังบ่ต่ำ พากันออกดึกแท้ สามสี่หลัง เงียบกริบ ยังบ่ต่ำ นี่ก็อีกขุยหนึ่งนะครับผม คือเก่า ยังบ่ออกครับ ตั้งอยู่คือเก่าครับบ่วง บ่ซูนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ขุยมันอยู่นี่ครับนี่ พุ้นน่ะ ยังเกลี้ยงเลยครับ เอ๊ะ หนู คือบ่มีออกมาซูน ครับผม บ่วงเบิดแล้วครับ บ่ถืกจักโตนะครับผม บ่วงกะบ่ติงนะครับ มีซูนอยู่หลังหนึ่งข้างทางเนาะครับเนาะ ลากบ่วงไปครับ แต่ว่าบ่ติด เอ้า เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวที่เข้าบ้านแล้วล่ะนะครับ ยามรอบหัวค่ำรอบเดียวนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันตอนเช้าอีกเทื่อนึงครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ก็อากาศหนาวนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้หมอกบ่ค่อยหลายปานใดนะครับผม ไปลุ้นบ่วงกันนะครับ ว่าสิหมานบ่ เมื่อคืนนี้บ่ถืกนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเช้านี้เนาะครับเนาะ เป็นจั่งใด นี่กลางทางนี่ครับ ขุยหนึ่ง บ่วงตั้งอยู่ บ่มาครับผม บ่ถืก มีซูนบ่ บ่ซูน คืนนี้มันลากบ่วงไป บ่ซูนครับเนี่ย บ่มาทางนี้ เนี่ย อันนี้เหมือนจะตำ หรือจั่งใด ลอดเด้ เหมือนหลุดนะครับเนี่ย หลุดหน่อยนึงครับ บ่วงหลังนี่ล่มปะงังพี่น้องครับผม ล่ม โอ้ บ่ถืก อู้ ขาด ไอ้ยะ ขาดอีกแล้วครับผม นี่ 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 โอ้ มันเป็นตอไม้ครับ มีทางเหลี่ยมๆ อยู่นี่ ขาดซ้ำ โอ้โห เมื่อคืนตำหลังนี่นะ บ่มาอีก บ่ตำ โอ้ย บ่วงขาดอีกแล้วพี่น้องครับผม บ่วงหลังนี่คือเป็นทรงนี่ โอ้ มันขุดขี้ดินถม นี่มันขุดขุยอีกนะครับ ไปออกฝั่งพุ้น โอ้โห นี่ครับ ขุดขุยมาถมครับนี่ เบิ่งข้าง ฝั่งข้างไฮ่นานี่ บ่มาติทางนี้ บ่ติงครับผม คือบ่ข้ามคันแทมื้อนี่ บ่วงตั้งอยู่คือเก่าเบิดนะครับผม บ่ซูนหรอกครับผม นี่ หลังนี้ก็บ่ซูนครับ บ่มาทางนี้ บ่ได้ครับผม หนูตัวนี้ มันอาจจะตื่นนะครับ มันติดบ่วงหลังหนึ่ง แต่ว่าบ่วงมันขาด ขุยมันอยู่หั่นนะครับผม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งจุดต่อไป ย่างไกลเติบนะครับ มาเบิ่งขุยทางหน้านี่ครับเนี่ย สิเรียบร้อยบ่ ดักไว้หลายหลังเลยนะครับ ขุดขุยใหม่ๆ เงียบแท้ล่ะ <laughs> เอ้า มีขยับแล้วพี่น้องครับผม นั่น นั่น อุ้ย เรียบร้อย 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 พี่น้องครับผม นั่น โอ้ บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ ติดหน้าขุยเลย ถ่ายใกล้บ่ได้ นั่นนะ เอาละ เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ รุ่นนี้กำลังขั่วแซ่บเลยนะครับผม เรียบร้อยแล้ว ขุยนี่ หลังนี้ โอ้โห มันขวดขี้ดินมาถมนะ คือขวดหลายขุยหลายฮูแท้ บ่แม่นหลายโตเด้ นี่ครับ ขวดขี้ดินมาถมบ่วงผมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขุยนั่นพี่น้องครับผมนะ ทางหน้าหั้นอีกขุยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยบ่ขุยนี่ เงียบครับ โอ้ ตำบ่วงอีกแล้วพี่น้องครับผม บ่แม่นตำนะ มันกัดครับ ตัวนี้แสบ นี่ กัดบ่วงงอเบิด ออกไฮ่นาครับผม ฮูเปียวบ่ออก ผาด แล่นออกไฮ่นาไปแล้ว บ่ได้ครับตัวนี้ บ่มาทางนี้ พุ้น ลงทางกลางนะครับ งานนี้อีกขุยหนึ่งครับ ถืกปะ เงียบแท้ โอ้ หลุดบ่วงครับผม ลวดเบอร์ 14 นี่ เป็นจั่งใด คือหลุดดีแท้ สงสัยสิได้กลับมาใส่เบอร์ 13 แล้วครับ เอาหลังนี่ผัดบ่หลุด บ่ถืกครับ ขุยนี่ก็ได้ เอา บ่หลุดครับ หลุดอยู่หลังเดียว แล่นเข้ากลางไฮ่นานะครับผม หนูช่วงนี้ มันบ่ค่อยแล่น แล่นข้างคันนาครับผม ก็เลยดักยาก ตำอยู่หลังหั่น หลังออกกลางคันนาไปพุ้น อยู่นี่ขุยหนึ่งครับเนี่ย บ่ขยับเลย ตำบ่ บ่วงฮอดบ่ตำน้องครับผม เนี่ยครับ ทรงใหม่อยู่นะ อันนี้ก็บ่ตำ ไปออกใส่ ลงไฮ่นาบ่ คือมูนแท้พี่น้องครับผม โอ้ ลวดขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทรงเนี่ย โอ้โห ขาดอีกแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขาดเรียบร้อย ขาดสองนะครับมื้อนี้ บ่ได้กินอีกแล้ว ตื่นแล้วครับบัดนี้ หนูตัวไหน นั่นครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ เบิด <laughs> ตำหน่อยนึงครับหลังนี้ โอ้โห เสียดายนะครับเนาะ ขาดเลย ฮูนั่น มันออกหม่องใดบุเนี่ย มันแล่นในป่าเขานี่แหละ เนี่ย ทางมันอยู่นี่นะครับ แต่ว่าบ่ได้ครับ ขาด
เอาละครับผม เก็บบ่วงไปแล้วครับ บ่วง 50 หลัง ถืกหนูตัวเดียวนะครับผม ขาดสองหลังเนาะครับเนาะ หนูใหญ่เฮาบ่ได้นะครับ แล้วก็ได้เป็นหนูรุ่นๆนะครับผม กำลังใหญ่ขึ้นมา รุ่นนี้อ่อมกำลังแซ่บนะครับ ขั่วใส่ผักต้นหอมผักชีนะครับผม คลิปที่แล้วก็ได้ตัวหนึ่งนะครับผม ได้มื้อละโตนะครับ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งคือเก่า เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ หนูช่วงนี้มันก็ดักยากนะครับ ดักบ่วงยาก เพราะว่าหนูมันแล่นได้ไปทั่วนะครับ มันอยู่ในป่าเขานะครับผม ออกจากฮูก็คือลงป่าเขานะครับ มันบ่แล่นข้างคะนานะครับผม ก็เลยดักยาก เห็นเป็นทางลางเทื่อนี่มันเที่ยวครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับ บ่ได้เที่ยวประจำ ลางเทื่อมันก็บ่มาอีกเลยนะครับ บ่วงนี่บ่ค่อยขยับนะครับ ขยับบ่ถึง ขยับประมาณสี่ห้าหลังนะครับ ถืกตัวหนึ่งแล้วก็ขาดสองนะครับผม นอกนั้นบ่วงก็บ่ติงนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกการติดการตามครับ คลิปหน้าพามาดักใหม่ครับผม สวัสดีครับ